สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ ครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังผีปีศาจกับเรื่อง Drag Me to Hell ผีกระชากลงหลุม เป็นผลงานผู้กำกับอย่างแซมไรมี่ แต่แซมไรมี่เนี่ยกำกับมาทั้ง Evil Dead ภาคหนึ่งภาคสอง เรื่องความโหดอ่ะจัดเต็มแน่นอนครับ ในเรื่องอ่ะจะเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งโดนคำสาปจากพวกยิปซีทำให้ปีศาจมาตามเอาชีวิตเธอ ส่วนเธอจะรอดไปได้ไหม แล้วมันจะโหดจะมันจะขนาดไหนอ่ะไปดูในคลิปครับ มีครอบครัวหนึ่งมาหาหมอผีชอนซาดีนาพอลูกชายได้ยินเสียงประหลาดเมื่อสามวันที่แล้ว แล้วเสียงมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ คือเด็กโดนพวกยิปซีสาปครับเพราะน้องดันไปขโมยสร้อยเงิน คุณพ่อบอกว่าพยายามเอาสร้อยไปคืนแล้ว แต่พวกยิปซีไม่รับ หมอผีซาดีน่าเลยบอกให้เอาน้องเข้าไปในบ้าน เธอจะได้ทำพิธีไล่ปีศาจ แอดจะบอกว่าปีศาจเรื่องนี้ดุสัตว์ ตบพ่อตบแม่ตบหมอผี แล้วก็ดึงน้องลงนรกแค่ต้นเรื่องก็มันแล้วครับ ปีศาจแม่งโหดขิงขิง ภาพจะตัดมาที่ตัวละครหลัก เธอชื่อว่าคริสติน ทำงานในบริษัทปล่อยสินเชื่อ เธอนะครับกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ แต่ติดที่ว่าเธอมีคู่แข่งเป็นเด็กใหม่ชื่อสตูและดูเหมือนว่าผู้จัดการเนี่ยจะชอบไอ้สตูด้วยนะครับ เขาให้เหตุผลว่าไอ้หมอเนี่ยมันกล้าตัดสินใจ แถมมันยังเลียผู้จัดการเก่งครับ บางทีก็ซื้อตั๋วเข้าชมบอลมาให้ พอเวลาใกล้เที่ยงอ่ะบอสก็จะใช้ให้คริสตินไปซื้อข้าว แล้วไอ้สตูก็เดินมาใช้เธอด้วยส่วนมันก็เอาหน้าไปคุยงานกับบอส คริสตินเลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเธอเองนะครับ โดนลดระดับความสำคัญ คริสตินนะเธอมีแฟนนะครับ เป็นนักธุรกิจหนุ่มบ้านรวย พ่อแม่แฟนน่ะไม่เคยเจอคริสติน แต่คริสตินก็แอบฟังเวลาแฟนน่ะคุยโทรศัพท์กับแม่ ดูเหมือนแม่จะมองว่าคริสตินน่ะไม่เหมาะสมกับลูกชาย เพราะว่าเธอเป็นสาวบ้านนอกเป็นสาวชาวไร่ แล้วแม่ก็หาผู้หญิงที่เหมาะสมไว้ให้แล้ว ที่ออฟฟิศคริสตินก็ทำงานตามปกติครับ จนเธอได้รับงานเคสหนึ่ง เป็นคุณป้ายิปซีชื่อกานาส ป้ากำลังจะโดนธนาคารยึดบ้าน เลยมาขอร้องให้คริสตินผ่อนผันออกไปหน่อย คริสตินก็ลำบากใจครับ เธอเลยเดินไปถามผู้จัดการ แน่นอนว่ายึดทรัพย์เป็นประโยชน์กับแบงค์มากกว่า แต่หัวหน้ามอบหมายการตัดสินใจให้คริสติน คริสตินสงสารก็สงสารครับ แต่ถ้าเธออนุมัติให้ผ่อนผันน่ะศัตรูคู่แข่งคงแซงหน้าเธอแน่นอน แล้วคุณป้ากานาสก็ขอผ่อนผันมาแล้วตั้งสองรอบ
ฉันเสียใจด้วยจริงๆ เผอิญเราไม่สามารถผ่อนผันให้คุณได้อีกแล้วค่ะ
แล้วด้วยความที่คุณป้าไม่อยากเสียบ้านไป เธอจึงคุกเข่าขอร้องอ้อนวอน เข้ามาเกาะแข้งเกาะขา คริสตินก็ตกใจสิครับ เลยตะโกนไล่ป้าไป ป้าก็บอกว่าแกเหยียดหยามฉัน และพยายามจะเข้ามาทำร้ายคริสติน ยามก็เลยมาดึงตัวป้าออกไปข้างนอก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะคริสตินก็เสียขวัญอย่างหนักพอถึงเวลาเลิกงานเธอก็เดินไปลานจอดรถแล้วก็ได้เห็นรถของป้าน่ากลัวนะไม่รู้ว่าป้าจะดักตีหรือเปล่าแล้วก็จริงๆครับป้าแกแอบอยู่หลังรถคริสติน ป้าลากคริสตินลงจากรถแล้วก็ดึงกระดุมจากแขนเสื้อหลังจากนั้นป้าก็ท่องคาถาอะไรบางอย่างแล้วก็ส่งกระดุมคืนให้คริสติน
ลามีอา
หลังจากได้สติคริสตินก็โทรแจ้งตำรวจแล้วแฟนเธอก็มารับกลับบ้านระหว่างที่เดินกลับบ้านนะครับแฟนก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปรักษาความปลอดภัยให้คริสตินทุกวันเลยแต่ด้วยความที่นางเอกของเราเสียขวัญไปแล้วไงครับเธอเลยเริ่มได้ยินเสียงประหลาดอันนี้ไม่รู้ว่าโดนปีศาจติดตามหรือว่าหลอนไปเองนะคริสตินบอกกับแฟนว่าเธออยากดูดวงสักหน่อยแฟนไม่เชื่อเรื่องดวงครับแต่ก็ต้องตามใจค่าดูดวงอยู่ที่หกสิบดอลลาร์หมอดูชื่อรามจัส
ผมมีญาณทิพย์ซึ่งมองเห็นพลังงานที่แน่นอน
รามจัสน่ะจับมือคริสตินเขาเลยรู้ว่าเธอโดนขโมยกระดุมแล้วพอเขาเพ่งสมาธิเข้าไปอีกเขาก็เห็นปีศาจ พอรามจัดเห็นปีศาจนะครับเขาเลยรีบไล่คริสตินออกจากร้านเลยผมจะให้เงินคุณคืนคุณออกไปจากร้านผมเหอะวันนี้ผมเหนื่อยมามากพอแล้วคริสตินเลยยิ่งอยากรู้ว่ารามจัสเห็นอะไรกันแน่เขาเลยตอบว่าคุณน่ะมีวิญญาณปีศาจกำลังตามคุณไปคุณได้ไปหมิ่นสุสานหรือว่าวิญญาณคนตายหรือเปล่าคริสตินก็ตอบว่าไม่รามจัสเลยบอกว่าถ้างั้นน่ะก็อาจมีคนแช่งคุณระหว่างทางกลับบ้านนะครับแฟนคริสตินก็ตอบว่าไม่เอาน่าไอหมอดูคนนั้นน่ะแม่งลวงโลกแม่งต้มตุ๋นอย่าไปคิดมากเขาแค่เดาถูก สองสาม เรื่องเอง พอมาถึงบ้านแฟนก็ออกไปทำธุระครับคริสตินเลยต้องอยู่บ้านคนเดียวทุกคนก็น่าจะรู้นะอยู่บ้านคนเดียวอ่ะโดนแน่คริสตินน่ะได้ยินเสียงปึ้งปั้งและมีคนเดินอยู่รอบบ้าน จนกระทั่งมีเงาประหลาดมาตบเธอจนปากแตก ผ่านไปไม่นานแฟนก็กลับมาบ้านครับเขาคิดว่าอีป้ามาทำร้ายแฟนเธอถึงที่เลยจะโทรแจ้งตำรวจแต่คริสตินก็ตอบว่าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ป้าฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่แฟนเลยเรียกหมอมาดูอาการทางจิตของคริสตินนะครับหมอบอกว่าจิตของคริสตินตอบสนองต่อความรุนแรงทำให้เธอประสาทหลอนแล้วก็ผวาไปเองคริสตินได้ฟังแบบนั้นก็สบายใจครับแฟนเลยบอกว่าเสาร์นี้เราไปหาพ่อแม่ของผมกันแล้วทั้งคู่ก็ผล็อยหลับไป จนกระทั่งกลางดึกมีแมลงวันตัวหนึ่งอ่ะเข้ามาในห้องแล้วมันก็เข้าไปในปากคริสตินครับ เธอเลยตื่นพอเอนตัวลงนอนก็เจอกับป้ามาอ้วกใส่เธอ ใช่แล้วครับเธอฝันซ้อนฝันอีกทีหนึ่ง พอวันต่อไปคริสตินก็ออกไปทำงานตามปกติวันนี้เธอมีอาการแปลกๆเธอท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็เห็นภาพหลอนจากนิ้วของสตูกลายเป็นนิ้วของอีป้าจนคริสตินควบคุมสติไม่อยู่ครับแล้วก็ตะโกนไล่สตูไป
อย่าเอามือโสโครกมาวางบนโต๊ะฉัน
ผ่านไปไม่นานเธอก็เลือดกำเดาไหลจนพ่นเลือดออกมาใส่ผู้จัดการ หนังแม่งอย่างรั่วผมชอบจัดๆ พอคริสตินเจอแบบนั้นเข้าไปนะครับเธอเลยรีบไปหาอีป้าที่บ้านพอไปถึงก็ได้รู้ว่าป้าตายแล้วแล้วอยู่ดีๆนะโต๊ะวางศพของป้าก็หักศพป้าเลยมาคล่อมคริสตินน้ำลงน้ำเหลืองนี่ไหลนองเลยอะจนมีคนมาดึงศพป้าออกโอ้ยหนังอะไรเนี่ยณตอนนี้นะครับวิธีแก้คำสาปอะแทบจะถูกปิดหมดทุกทางคริสตินเลยกลับไปหาหมอดูหมอดูก็บอกว่าปีศาจที่คุณเจอชื่อลาเมียถ้าคุณอยากสงบศึกกับวิญญาณน่ะวิธีที่ง่ายที่สุดคือบูชายันคริสตินก็บอกว่าฉันไม่ทำแน่ฉันเป็นมังสวิรัติฉันรักสัตว์ฉันรักนู่นฉันรักนี่หมอดูลามจัสก็เลยตอบว่าคุณจะประหลาดใจในสิ่งที่คุณทำเมื่อคุณเจอกับลาเมียแล้วหมอดูก็ให้หนังสือวิธีบูชายันไปครับ พอคริสตินกลับไปบ้านน่ะเธอก็โดนลาเมียหลอกหนักขึ้นคราวนี้มาเป็นเงาแบบชัดๆเลยคริสตินเลยวิ่งหนีขึ้นชั้นสองแล้วก็เข้าห้องนอนครับมันก็เดินตามมาติดๆพอเธอจะพยายามโทรหาแฟนน่ะมันก็ทำให้แบตหมดแถมยังยื่นเงาพยายามมาจับตัวคริสตินจนในที่สุดมันก็ยกเธอลอยจากพื้น พอคริสตินเจอแบบนี้เข้าไปอ่ะปากที่เคยบอกว่ารักสัตว์อ่ะน้องแมวที่เธอเลี้ยงก็ไม่ควรค่าแก่การมีชีวิต หลังจากฆ่าแมวเสร็จนะครับแฟนก็มารับคริสตินไปหาพ่อแม่ณตอนนี้นะเธอรู้สึกว่าสบายใจและน่าจะบูชายันได้สำเร็จอะไรประมาณนั้นซึ่งคริสตินทำเค้กไปฝากพ่อแม่แฟนด้วยนะระหว่างทานข้าวดูเหมือนว่าแม่แฟนจะไม่ค่อยชอบคริสตินสักเท่าไหร่คุยกันไปคุยกันมาจนคริสตินเล่าเรื่องงานให้ทุกคนฟังคริสตินเล่าว่าเธอสามารถหาลูกค้ารายใหญ่มาให้แบงค์ได้ถ้าเธอปิดดีลได้สำเร็จตำแหน่งอาจจะขึ้นอย่างแน่นอนแม่แฟนเลยยิงคำถามว่าแม่เธอคงภูมิใจเนอะคริสตินก็เงียบไปพักหนึ่งครับและตอบว่าก็คงงั้นค่ะ หนูว่าไม่ค่อยเจอแม่สักเท่าไหร่ตั้งแต่พ่อเสียแม่ไม่ค่อยพูดกับใครเพราะว่าติดสุราอย่างหนักพอแม่แฟนได้ยินคำตอบจากคริสตินแม่แฟนดันชอบซะงั้นน่ะบอกว่าคริสตินน่ะพูดตรงไปตรงมาดีพ่อของฉันก็มีปัญหาเรื่องการดื่มเหมือนกันและฉันเองก็อายที่จะเล่าให้คนอื่นฟังแม่เนี่ยใจถึงเว้ยทีนี้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็ราบรื่นครับแต่ก็ราบรื่นได้ไม่นานเพราะเสียงของลาเมียเริ่มดังขึ้นอีกครั้งรวมถึงคริสตินก็เห็นภาพหลอนเป็นดวงตาของป้ายิปซีในเค้กจนกระทั่งเธอสำลักแมลงวันออกมาจากตัว
คุณโอเคป่ะ
โอ้โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้โอ้ย
เจอแบบนี้เข้าไปคริสตินก็ทนไม่ไหวครับตะโกนด่าใส่ลาเมียแฟนเลยเข้ามาดึงสติเธอส่วนพ่อแม่แฟนน่ะคิดว่าเธอเป็นบ้าไปเรียบร้อยแล้วแม่บอกกับลูกชายว่าให้ปล่อยเธอไป คริสตินเลยกลับไปหาหมอดูอีกครั้งครับเธอโวยวายใหญ่เลยฉันทำตามที่คุณบอกแล้วแต่มันไม่เห็นได้ผลเลยคุณน่ะมันจอมแหกตาลามจัดเลยพูดว่าสิ่งที่คุณเจอมันทรงพลังของแบบนี้รับประกันยากผมว่าวิธีที่น่าจะได้ผลน่ะคือพูดคุยกับวิญญาณลาเมียโดยตรงพรุ่งนี้ก็วันที่สามแล้วแล้วหลังจากนั้นน่ะลาเมียจะมาเอาตัวคุณไปผมรู้จักคนที่น่าจะช่วยคุณได้แต่ผู้หญิงที่จะมาช่วยคุณน่ะต้องเสี่ยงชีวิตเขาไม่มีทางช่วยคุณฟรีๆแน่มันน่ะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์คริสตินที่คิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะได้เลื่อนตำแหน่งแน่ๆเธอเลยไปขอเบิกเงินล่วงหน้ากับผู้จัดการผู้จัดการก็ตอบว่าเรื่องเลื่อนตำแหน่งของคุณน่ะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนนะเพราะลูกค้ารายใหญ่ที่คุณหามาเพิ่ง cancel เราไปแล้วก็ไปปิดดีลกับธนาคารอื่นพอได้ฟังแบบนั้นนะครับคริสตินเลยไม่มีทางเลือกเธอเอาข้าวเอาของที่พอจะขายได้ไปจำนำซึ่งก็ไม่พอครับตอนนี้เหมือนทางออกถูกปิดไว้หมดแล้วจนแฟนมาหาเธอที่บ้านแฟนบอกว่าผมจ่ายเงินให้ลามจัสไปแล้วนะหมื่นหนึ่งอ่ะผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกแต่เรื่องนี้มีผลกับคุณมากคุณจำได้ไหมคริสตินผมเคยบอกว่าผมจะดูแลคุณตลอดไป แฟนเลยขับรถไปส่งคริสตินที่บ้านทำพิธีบ้านหลังนี้ก็คือบ้านเมื่อต้นเรื่องนี่แหละครับลามจัดแนะนำให้คริสตินได้รู้จักกับซันดิน่าแม่หมอรุ่นใหญ่วิธีทำพิธีคือทุกคนนะนั่งล้อมโต๊ะกันแกะหนึ่งตัวเพื่อเป็นภาชนะสำหรับลาเมียแล้วก็มีดลงคาถาหนึ่งเล่มแม่หมอจะท่องคาถาเรียกทูตผีปีศาจแต่ตัวที่ต้องการนะคือลาเมีย
ขอต้อนรับผู้ตายสู่วิญญาณข้า
ขอต้อนรับผู้ตายสู่วิญญาณข้า ขอต้อนขอต้อนรับผู้ตายสู่วิญญาณข้าขอต้อนรับผู้ตายขอต้อนรับผู้ตายสู่วิญญาณข้าขอต้อนรับผู้ตายสู่วิญญาณข้า
ไปซะ
พอลาเมียมาสิงสถิตในร่างแม่หมอนะครับหลังจากนั้นน่ะจะให้คริสตินจับมือแม่หมอไปแตะที่แกะเพื่อถ่ายวิญญาณลาเมียเข้าสู่แกะอีกทีหนึ่งถ้าสำเร็จลูกศิษย์อีกคนนะครับจะตัดหัวแกะเพื่อส่งมันกลับนรกซึ่งไม่สำเร็จครับลาเมียหลบคมมีดได้มันกัดที่มือลูกศิษย์ลูกศิษย์เลยถูกสิงลามจัดพยายามไล่ลาเมียลาเมียเลยโยนเก้าอี้ทุ่มใส่ลามจัดเป้าหมายต่อไปคือคริสตินลาเมียบอกกับคริสตินว่ากูไม่เอาแมวโง่ๆของมึงหรอกกูจะเอามึงณตอนนี้นะครับแม่หมอซาดีน่าก็ได้สติและท่องคาถาขับไล่ลาเมียออกจากร่างลูกศิษย์ ผ่านไปไม่นานนะแม่หมอก็ขาดใจตายอาจจะเป็นเพราะว่าเธอใช้พลังชีวิตมากเกินไปในการสู้กับลาเมีย ลามจัสเดินเข้ามาบอกคริสตินว่าเรื่องมันยังไม่จบนะสิ่งที่แม่หมอทำคือขับไล่มันไปชั่วคราวพรุ่งนี้เช้ามันจะกลับมาใหม่ผมมันมีวิธีแก้ไขให้คุณคริสตินลามจัสขอกระดุมจากคริสตินนะครับแล้วก็ใส่ซองจดหมายเขาบอกว่าให้มอบของต้องสาปให้คนอื่นลาเมียก็จะไปล่าคนนั้น ระหว่างนั่งรถกับแฟนกลับบ้านคริสตินก็นั่งคิดตลอดทางครับว่าจะเอาจดหมายให้ใครดี สุดท้ายเธอก็หาซองจดหมายจนเจอครับแล้วก็แยกย้ายกับแฟนคริสตินก็ไปนั่งที่เหมือนร้านฟาสต์ฟู้ดร้านหนึ่งอ่ะแล้วก็นั่งมองไปมองมากูจะเอาจดหมายให้ใครดีนะจนเธอคิดได้ครับแล้วก็โทรไปหาสตูคริสตินบอกสตูว่าฉันรู้นะว่าคุณหยิบเอกสารที่โต๊ะฉันไปให้อีกธนาคารหนึ่งอ่ะพอสตูมาถึงร้านนะครับก็เดินเข้ามาขอโทษขอโพยคริสตินใหญ่เลยจนคริสตินรู้สึกผิดเลยไม่ได้มอบกระดุมให้สตูไป
อะไร
ให้ใครดีเหรอเนี่ย
คริสตินน่ะนึกอะไรบางอย่างได้เธอเลยกลับไปหาหมอดูลามจัดเธอถามหมอดูว่าเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะเอากระดุมไปให้คนตายหมอดูก็บอกว่าพวกยิปซีมีธรรมเนียมอวยพรให้กับคนตายให้ของขวัญแก่ผู้ที่จากไปเพราะจริงๆวิญญาณไม่เคยหายไปไหนและดูเหมือนว่าใช่แล้วล่ะคุณสามารถให้ของกับคนตายได้หลังจากนั้นคริสตินก็ขับรถไปสู่ศาลครับผีอีป้าก็ไม่ยอมป้ามันส่งผ้าเช็ดหน้ามรณะมาป่วนคริสตินคริสตินเลยต้องฉีกผ้าแล้วก็กระทืบซ้ำ หลังจากนั้นเธอก็ไปถึงสุสานจนได้ครับเธอเปิดฝาโลงออกแล้วก็เอาซองกระดุมยัดใส่ปากป้า วันรุ่งขึ้นชีวิตคริสตินน่ะดูลงล็อกมากขึ้นผู้จัดการน่ะโทรมาหาคริสตินแล้วบอกว่าเขาเจอหลักฐานว่าศัตรูขโมยแฟ้มข้อมูลไปให้คู่แข่งและพยายามจะเป็นนายหน้าให้แบงก์อื่นผมมีเรื่องจะบอกคุณคริสตินในวันจันทร์น่ะตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการน่ะจะเป็นของคุณในวันนี้นะครับคริสตินนัดกับแฟนแล้วว่าจะมาเที่ยวแฟนรอที่สถานีรถไฟพอคริสตินไปถึงนะครับในวินาทีนั้นเลยนะแฟนก็บอกว่าอุ้ยคริสตินเธอหยิบซองจดหมายผิดซองไปนี่ไงกระดุมของคุณอยู่นี่เรียบร้อยครับคริสตินโดนคำสาปของลาเมียสูบลงนรก